สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนในหัวข้อของขั้นตอนการยื่นขออนุญาตก่อสร้างนะครับ ซึ่งรายละเอียดของหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนั้นแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อด้วยกันนะครับ ก็คือขั้นตอนการเตรียมแบบก่อสร้าง ขั้นตอนการเตรียมเอกสารประกอบนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการยื่นขออนุญาตก่อสร้างอาคารนะครับ เรามาดูขั้นตอนแรกนะครับคือขั้นตอนการเตรียมแบบก่อสร้างนะครับสำหรับขั้นตอนในการเตรียมแบบก่อสร้างนะครับ ก็มีรายละเอียดทั้งหมด สิบ ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของมาตราส่วน ขนาดระยะน้ำหนัก และก็หน่วยการคำนวณนะครับ ให้ใช้มาตราของเมตริกนะครับ ส่วนที่สองนะครับสำหรับผังบริเวณนั้นมาตราส่วนจะต้องไม่เล็กกว่า หนึ่งต่อห้าร้อย นะครับ อันที่สามนะครับสำหรับแบบแปลนนะครับ มาตราส่วนจะต้องไม่เล็กกว่า หนึ่งต่อร้อย นะครับ ในกรณีที่อาคารยาวหรือสูงเกิน เก้าสิบ เมตรนะครับ สามารถใช้มาตราส่วนที่เล็กกว่า หนึ่งต่อร้อย ได้นะครับ แต่ว่าห้ามเล็กกว่า หนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สำหรับรูปด้านนั้นกำหนดไว้อย่างน้อย สอง รูปนะครับ มาตราส่วน หนึ่งต่อร้อย ครับ สำหรับรูปตัดกำหนดไว้ สอง รูปนะครับ คือรูปตัดตามยาวและรูปตัดตามขวาง กำหนดมาตราส่วนไว้ หนึ่งต่อห้าสิบ สำหรับผังโครงสร้างคานคอดินฐานรากกำหนดไว้ที่มาตราส่วน หนึ่งต่อร้อย นะครับ ต่อมานะครับ แบบโครงหลังคากำหนดมาตราส่วนไว้ที่ หนึ่งต่อร้อย นะครับ สำหรับแบบขยายโครงสร้างเสาฐานรากคานนะครับกำหนดมาตราส่วนไว้ที่ หนึ่งต่อยี่สิบ นะครับ ต่อมานะครับ แบบขยายบ่อเกรอะบ่อซึมนะครับกำหนดมาตราส่วนไว้ที่ หนึ่งต่อยี่สิบ เช่นเดียวกันนะครับ อันสุดท้ายนะครับ แบบแสดงการระบายน้ำนะครับ พร้อมบ่อพักความลาดเอียงนะครับ มาตราส่วน หนึ่งต่อสองร้อย นะครับ สำหรับตัวรายละเอียดที่กล่าวไปนะครับ มีกำหนดไว้ในกฎกระทรวงฉบับที่ สิบ นะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ทั้งนี้ก็ขอแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่จะเขียนแบบหรือว่ายื่นแบบก่อสร้างนะครับ ก็ควรที่จะศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเขียนแบบนะครับ เช่นตัวกฎหมายผังเมืองนะครับ กฎหมายพรบควบคุมอาคารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาเวลาที่เรายื่นขออนุญาตก่อสร้างอาคารนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเป็นขั้นตอนการเตรียมเอกสารประกอบนะครับ ซึ่งมี รายการของเอกสารนะครับจำนวน หก รายการด้วยกันที่เราจะต้องเตรียม ประกอบใช้ในการยื่นขออนุญาตก่อสร้างนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับก็คือคำขอรับใบอนุญาตก่อสร้างตามแบบฟอร์มขอหนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งชุดนะครับ อันที่สองก็เป็นตัวแผนผังบริเวณจำนวนสองชุดนะครับ อันที่สามเป็นแบบแปลนที่วิศวกรและก็สถาปนิกผู้ออกแบบนะครับ มีการลงนามรับรอง ทุกแผ่นนะครับ โดยทั่วไปก็จะมีการเซ็นลงนามตรงบริเวณ Title Box นะครับ จำนวน ห้า ชุดนะครับ อันดับที่สี่ก็เป็นสำเนาโฉนดที่ดินนะครับ นสสาม หรือว่าสคหนึ่ง จำนวน สอง ชุดนะครับ อันที่ห้าก็จะเป็นสำเนาทะเบียนบ้าน และก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนจำนวน สอง ชุดนะครับ อันนี้เป็นสำเนาบัตรของเจ้าของอาคารนะครับ อันดับที่หกก็จะเป็นหนังสือแสดงความยินยอมให้ปลูกสร้างอาคารในที่ดินนะครับ อันนี้ในกรณีก่อสร้างในที่ดินของผู้อื่นจำนวน สอง ชุดนะครับ ต่อมานะครับเป็นขั้นตอนการยื่นขออนุญาตก่อสร้างอาคารนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับก็ยื่นคำร้องขอสร้างบ้านหรืออาคารนะครับที่สำนักงานเขตท้องถิ่นในพื้นที่นั้นๆนะครับ เช่นสำนักงานเขตหรือกรุงเทพมหานคร สำนักงานเทศบาล สำนักงานเมืองพัทยาเป็นต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ของจังหวัดนั้นๆนะครับ อันดับต่อมานะครับสำนักงานเขตท้องถิ่นนะครับตรวจก็จะทำการตรวจสอบแบบแปลนนะครับ โดยเฉพาะในเขตที่ประกาศใช้กฎหมายควบคุม การก่อสร้างอาคาร หรือว่ากฎหมายผังเมือง บ้านหรืออาคารนะครับ สิ่งปลูกสร้างทุกประเภทจะต้องได้รับการอนุญาตเสียก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการก่อสร้างนะครับ และจะต้องก่อสร้างตามแบบแปลนที่ได้รับอนุญาตด้วยนะครับ อันดับต่อมานะครับ อันดับที่สามนะครับ ก็มารับหนังสืออนุญาตให้ก่อสร้างนะครับสำหรับกรณีที่ไม่ได้รับ อนุญาตให้ปลูกสร้างอาคารนะครับ อาจจะมีการให้แก้ไข ในบางรายละเอียดนะครับ ก็ต้องดำเนินการแก้ไขแล้วก็ยื่นขออนุญาตก่อสร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันดับที่สี่นะครับ เมื่อได้รับใบอนุญาตก่อสร้างมาแล้วนะครับ ควรทำสำเนา ทั้งเก็บไว้ที่ตัวเองนะครับ ให้สถาปนิกวิศวกรและก็ผู้รับเหมาหรือบริษัทรับสร้างบ้านนะครับ เพื่อดำเนินการก่อสร้างต่อไปนะครับ อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ของกองควบคุมอาคารสำนักการโยธากรุงเทพมหานครนะครับ แสดงรายละเอียดและเวลาที่ใช้ในการตรวจสอบ เพื่อขออนุญาตก่อสร้างอาคารไว้ สี่สิบห้า วันนะครับ โดยมีรายละเอียดของกราฟิกนะครับ แสดงขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ รวมถึง การยื่นชำระเงินด้วยนะครับ สำหรับการเรียนรู้ในหัวข้อการขออนุญาตก่อสร้างนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผู้เรียนมีความเข้าใจในเนื้อหาดีแล้วนะครับ ก็ไปเรียนรู้ในคลิปวิดีโอถัดไปได้เลยครับ